เลือกซื้อไม้สนไม้พาเลทมือหนึ่งมือสองเลือกซื้อยังไงไม่ให้โดนยัดไส้ซื้อมาแล้ว พร้อมทำชิ้นงานไม่ต้องมาขัดไม่ต้องมาเก็บอะไรให้วุ่นวายนะครับไม้ตัวนี้ใสเรียบสี่ด้านตรง แล้วก็พร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะครับนี่ ดูครับทุกแผ่นจะเท่ากันแล้วก็เรียบตรงสวยงามหน้าสวยคัดเกรดมาอย่างดี ผมมีร้านดีๆมาแนะนำเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ เสริมให้เพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังเริ่มสนใจงานไม้หรือว่ากำลังอยากจะสั่งไม้สนไม้พาเลทมาใช้ ควรเลือกร้านที่ไว้ใจได้นะครับ อย่างเช่นร้านที่ผมได้มารีวิวต่างๆนะครับที่ผมเคยทำรีวิวไปก่อนๆนะครับแล้วก็ร้านนี้จะเป็นไม้ที่มีคุณภาพแล้วไม่ยัดไส้นะครับยัดไส้คือยังไงคือการที่เราซื้อไม้มาหนึ่งมัดในหนึ่งมัดจะมีสิบแผ่นนะครับ บางทีเรา แกะออกมาแล้วเนี่ย เห็นในเห็นในหนึ่งมัดเนี่ย ด้านบนกับด้านล่างเออสวยดีด้านข้างก็โอเค พอซื้อมาแล้วมาแกะ เจอไม้ ขึ้นรา เจอไม้แตกเจอไม้ลายไม่สวย มันจะเป็นอย่างนี้ครับเวลาเราเลือกซื้อไม้ต้องระวังกันด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆท่านใดเคยเจอประสบการณ์ยังไงมาพูดบอกเล่าใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ผมได้รับรู้ให้เพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังจะ สั่งซื้อไม้ได้รู้จักกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเกียรติกร woodwork diy งานไม้ง่ายๆคุณก็ทำได้กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำร้านขายไม้สนไม้พาเลท มีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสอง ซึ่งมีราคาถูก และมีลายไม้ที่สวยงามเพื่อนๆสามารถ สั่งมาแล้วนำเอาไปทำชิ้นงานได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไม้สนที่ผมสั่งมาตัวนี้นะครับมันมีลายสวยขนาดไหนแล้ว ความตรงความเรียบหน้าของเขานะครับเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับร้านนี้กันนะครับผมตัวนี้นะครับผมสั่งมาจำนวนสองมัดนะครับเพื่อนๆก็จะมีขนาดหน้ากว้างที่ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ ทั้งสองมัดเลยในหนึ่งมัดนะครับจะมีจำนวนสิบแผ่น อันนี้ก็ เจ็ดจุดห้า เหมือนกันแต่ผมสั่งมาสองขนาดนะครับซึ่งขนาดตัวนี้นะครับจะยาวอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ หนึ่งเมตรนะครับ หรือว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกราคาเพื่อนๆเอาไว้ก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ตัวสองไซส์นี้ ตัวสั้นนี้นะครับ ขนาด เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรจะอยู่ที่ราคามัดละหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ส่วนขนาดความยาว หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ จะอยู่ที่ราคามัดละ สองร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งมีราคาที่ถูกนะครับเพื่อนๆ แล้วค่าส่งเขาไม่ได้แพงเลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจเขาจะมีสั่งขั้นต่ำประมาณสองมัดนะครับ แล้วค่าส่งไม่แพงครับ เพื่อนๆลองสอบถามเขาอีกทีได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ไว้ให้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ชื่อร้านว่าไม้พาเลทพารวยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆด้วย เดี๋ยวเรามาดูมัดแรกกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ไม้สนบราซิลนะครับ จะสีออกขาวอมเหลืองหน่อยๆนะครับ นี่ ลายครับเพื่อนๆดู ประทับใจมากเลยนะครับ คือจากคลิปที่แล้วนะครับที่ ผมได้ทำคลิปแนะนำ ไม้สนไม้พาเลทให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ได้รู้ว่า ยังมีเพื่อนๆที่ยังสนใจ ร้านไม้พาเลทต่างๆนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าร้านไหนดีร้านไหนเป็นยังไง ผมได้ลองสั่งมาแล้วนะครับเพื่อนๆร้านนี้น่าจะถูกใจเพื่อนๆอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลายกันต่อครับ แผ่นไม้สวยงามมากๆเลยครับ เวลาการเลือกซื้อไม้สนไม้พาเลทหรือว่าไม้สนมือหนึ่งหรือไม้สนต่างๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ดูข้อนี้ด้วยนะครับ ว่าการเลือกซื้อไม้สนไม้พาเลทเนี่ยแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีนะครับ แบบนี้เนี่ยดีมากๆนะครับ เพราะยังไง เพราะอะไร ก็คือเวลาเราซื้อมาใช่ไหมครับ เราไม่มีเครื่องรีดไม่มีเครื่องใส เราต้องการซื้อมาปุ๊บแล้วเราเอามาใช้งานเลย ตัดทำชิ้นงานแค่ขัดนิดนึงก็ทำงานได้ ตัวนี้นะครับ ใส รีด มาทั้งสี่ด้านนะครับเพื่อนๆนี่ คือยังไงคือใสเรียบ ทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ ในทุกแผ่นนะครับจะมีขนาดเท่ากัน และเวลาเราทำชิ้นงานเนี่ย มันจะมีความสะดวก เราไม่ต้องไปซอยข้างขัดข้างอะไรให้มันวุ่นวายนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากเลย เพราะว่าบางบางอันนะครับ เวลาเราซื้อมาเนี่ย เขาไม่ได้ใส่เก็บข้างตรงนี้มาให้ด้วย เราก็จะเสียเวลาในการมาเก็บรายละเอียด มาตัดเพิ่มนะครับ ตรงนี้ แล้วไม้จากร้านนี้นะครับ ใสรีดเรียบมาสี่ด้าน พร้อมทำชิ้นงานได้เลยครับเพื่อนๆหน้าไม้ก็จะสวยประมาณนี้นะครับ ในราคานี้ผมว่าโอเคอยู่นะครับเพื่อนๆถือว่าคุ้มเลยครับ เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับ นี่จะเป็นขนาดความยาวที่ หนึ่งร้อยเซนติเมตร ลายไม้สวยงาม ทุกแผ่น รีดไสเรียบสี่ด้าน มีขนาดความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆ ทั้งสองแบบเลยขนาดความยาวของผมที่ผมเลือกซื้อเลือกสั่งมานะครับ เวลาการรอสินค้าตัวนี้ครับไม่นานนะครับ หลังจากสั่งไปแล้ว หนึ่ง วันก็ถึงแล้วครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขามีสต็อกสินค้าเยอะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ดูนะครับเพื่อนๆ ใสรีดเรียบทั้งสี่ด้านพร้อมทำชิ้นงาน เหมาะกับเพื่อนๆมือใหม่หรือเพื่อนๆช่างมืออาชีพนะครับ สามารถซื้อมาแล้วก็ทำชิ้นงานได้เลยนะครับผม ร้านนี้นะครับเขาคัดเกรดมาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆเขาจะเลือก แผ่นไม้ที่ตาน้อยที่สุด ตาของไม้สนคืออะไรก็คือแบบประมาณแบบนี้นะครับ บางแผ่นมันจะมีตาเยอะตาน้อยแตกต่างกันไปนะครับ บางร้านเขาก็ ไม่ได้คัดเกรดมาให้แบบนี้นะครับ แต่ร้านเนี้ย เขาคัดมาให้เลยเลือกแต่ไม้สวยๆ แผ่นดีๆนะครับนี่ ทั้งสองแบบเลย แต่มัดนี้กับมัดนั้น สีจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ อันนั้นจะออกสีอมชมพูหน่อยออกแดงๆ อันนี้จะออกขาวอมเหลืองนะครับ ซึ่งไม้สนยุโรปไม้สนแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่เวลาทำชิ้นงานแล้วลายไม้เนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ ลายไม้ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือลายไม้สนแบบนี้นะครับ ร้านนี้ก็ขายหลายอย่างเลยนะครับเพื่อนๆ นอกจากไม้สนไม้พาเลทต่างๆนะครับ ก็มีทั้งไม้มือหนึ่งไม้มือสอง แล้วก็พวก อันนี้นะครับ จะเป็นเก้าอี้หัวโล้น เก้าอี้มีพนักพิง ชั้นมิกเซอร์ ซึ่งผมได้สั่งมาด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ โดยเก้าอี้หัวโล้นนะครับ มีราคาที่ ห้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับผมต่อหนึ่งตัวนะครับ แล้วเขาก็จะมีขั้นต่ำในการสั่ง แต่ละอย่างด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองทักเข้าไปสอบถามทางเพจเขาดูได้นะครับผม เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำเก้าอี้หัวโล้น แล้วคลิปถัดไปก็จะมาทำเก้าอี้มีพนักพิงกับชั้นมิกเซอร์นะครับ เดี๋ยวจะ แนะนำทำให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ดูนะครับ ซึ่งเขาตัดมาให้ตามขนาดเรียบร้อยนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองทำงาน ดี ไอ วาย ลองประกอบเองขัดทำชิ้นงานนะครับ ถือว่าสะดวก แล้วก็เหมาะมากๆเลยนะครับ เราไม่ต้องมา กำหนดวัดขนาดอะไรเลย เราแค่ นำมาประกอบตามแบบโดยใช้ค้อนกับตะปูนะครับ หรือว่าใช้สว่านหรือว่าแม็กลมยิงยึดได้เลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวฝากติดตามชมกันต่อได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังมองหาร้านขายไม้สนไม้พาเลทมือหนึ่งมือสองไม้สนยุโรปไม้สนญี่ปุ่น ก็มีหลายรูปแบบเลยนะครับ มีตั้งแต่ ขนาดความกว้างความยาวที่แตกต่างกันออกไปหากว่าตรงกับงานเพื่อนๆท่านใดก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ในร้านเขาก็มีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดมีร้านขายไม้สนไม้พาเลท ที่ดีแล้วก็อยากจะแนะนำมีราคาถูก อยากจะแนะนำเพื่อนๆ อยากจะแนะนำผม ให้ผมได้ลองสั่งมาใช้งานนะครับ คอมเมนต์บอกไว้ข้างใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเผื่อผมได้ซื้อมาลองแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมมีอะไรมาแนะนำหรือมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชม ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ